และในคลิปนี้ค่ะ เราจะไปดูชะตาของคนที่เกิดในเดือนหกกันนะคะว่าคนที่เกิดในเดือนหกเนี่ยจะมีชะตาชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไร พื้นฐานของเขาจะเป็นยังไง คนที่เกิดในช่วงของเดือนเมษาพฤษภานะคะ อาจจะเมษาหรืออาจจะพฤษภาก็แล้วแต่ปีนั้นๆนะคะ แต่ว่าให้ดูก็คือขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก ถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนหกดูจากปฏิทินจันทรคติค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจไม่แน่ใจก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตอบให้นะคะ และสำหรับดวงชะตาพื้นฐานของคนที่เกิดในเดือนหกเนี่ย คนที่เกิดในเดือนหกเนี่ยจะเป็นคนที่ร่าเริง แจ่มใส รักสวยรักงาม รักในศิลปะต่างๆนะคะ ชอบฟังเพลง ชอบศิลปะ ชอบอะไรที่เป็นของสวยงามคนที่เกิดในเดือนหกมักจะมีจิตใจที่อ่อนไหวนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีอารมณ์สุนทรีค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ใครเห็นก็ชอบนะคะ เพราะว่าจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก คนที่เกิดเดือนหกจะรักในศิลปะและเสียงเพลงค่ะ แต่ ดวงชะตาของคนที่เกิดเดือนหกเนี่ย เขาจะได้รับความทุกข์จากญาติพี่น้องนะคะ ด้วยความที่เป็นคนจิตใจดีแหละค่ะ บางครั้งบางทีเนี่ยญาติพี่น้องก็อาจจะทำความทุกข์มาให้ เพราะว่าเป็นคนที่จิตใจดี ก็เลยเป็นเหตุนะคะ แต่ว่าทุกอย่างแล้วค่ะ เราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ และที่สำคัญคนที่เกิดเดือนหกเนี้ยมักจะได้คู่ครองที่ใจบุญสุนทานนะคะ จะมีความรักที่ราบรื่น อย่างที่ณัฏฐ์บอกไปค่ะว่า นี่คือพื้นฐานเท่านั้น จะละเอียดกว่านี้ก็ต้องดูในส่วนของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดควบคู่กันไปด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดวงทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพราะทุกคนสามารถเลือกทำในสิ่งที่เราต้องการได้ หากรู้ว่าอะไรไม่ดี หากรู้ว่าอะไรที่เดินแล้วจะไปในทางที่ทำให้กับเราเกิดทุกข์ เราก็อย่าทำเนาะ ฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อาจจะสร้างกำลังใจหรืออาจจะบั่นทอนจิตใจ อย่าไปบั่นทอนจิตใจเลยค่ะ อะไรไม่ดีโยนทิ้งไปค่ะ เรารู้ก็แค่รู้ไว้ค่ะ แล้วก็อย่าประมาทในชีวิตนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ